ประกบนะครับผม ปึ๊บยำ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 นะครับผม ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีงานคอนกรีตสแตมป์นะครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับอยู่ในขั้นตอนการตีแบบแล้วก็ ล้างขัดล้างพื้นอยู่นะครับผมเคลียร์ความสะอาดนะครับผมงานคอนกรีตสแตมป์นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม คอนกรีตพื้นพิมพ์ลายนะครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
หมูอันเดี หมูเทแล้วก็อันสีพิมพ์เนาะ
แอน
เห็นปะ
สีพิมพ์ คือยูมกเล็กนั่นแหละที่เขาเฮ็ด นี่ครับผมปูไวเมด ปูตะแกรงไวเมด4 มิลนะครับเทคอนกรีตประมาณ5 เซนนะครับผมความหนา5 เซนเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม คอนกรีตพิมพ์ลายครับผม ขั้นตอนปู ตะแกรงไวเมดนะครับผมตอนนี้ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ปูตะแกรงไวเมด เทคอนกรีตเที่ยงนี้ครับผม เดี๋ยวอาจารย์สุขไปรับชมการเทคอนกรีตพิมพ์ลายก่อนนะครับผม ที่เข้าแบบไว้เมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเทคอนกรีตกันอีกทีนะครับผม นี่ครับอยู่ในขั้นตอนการเท ปาดสามเหลี่ยมนะครับผม
กูยังไม่มาเลย
ครับใช้ คอนกรีตนะครับเทระดับอยู่ที่5 เซน
แต่ไม่ใช่ลูกปืนครับ
เป็นคอนกรีตไอ้มอต้าเหรอฮะ
คอนกรีต หินนี่แหละพี่
หินอ๋อแต่หินเม็ดเล็กลง
ครับผม
เล็กหน่อยอ๋อ นะครับผม ระดับ5 เซนเนาะบาง
ครับผม
ไม่ได้ drop ระดับใช่ไหมครับเท่าระดับเลย
นี่กำลังไม่อ่านเลยครับ มาพูดมาพูดใช่กัน
พิมพ์ลายวันนี้เลยใช่ไหมฮั่ง
ครับผม
เนาะโอ้ครับครับเดี๋ยวไปรับชมดู
เดี๋ยววันหน้านู่นผมเท3 วัน
3 วัน
เดี๋ยววันหน้าไงเดี๋ยววันหน้าเดียว
กี่เม็ดนะฮั่งเท่านี้เท่ากัน
เยอะกว่านี้400 กับ 500
โอ้
อันนี้300
ครับ เทวันนี้พรุ่งนี้รถขึ้นได้ไหม ไม่ได้ต้องประมาณ
ดูที่เขาเลย
อาทิตย์หนึ่ง ใช่ที่จริงต้องประมาณนั้นครับ
ดูที่พี่ป๊อปเลย
<laughs> โอเคครับผม
ดูแต่นี่แล้ว
จารย์สุขก็ ศึกษาไปนะครับ เราไม่มีความรู้ด้านนี้เราก็สามารถสอบถามได้ครับ นะครับ เพื่อเป็นความรู้ในการกรณีศึกษานะครับผมสอบถาม ช่างที่มีประสบการณ์ นะครับ เพราะช่างเขาจะมีประสบการณ์หน่อย ใช้ คอนกรีตที่เม็ดในหินเล็กหน่อยนะครับมันเพราะว่ามันบางจะได้ง่ายต่อการ ปาดนะครับผม นี่ครับพื้นที่ในการเท นะครับ พื้นที่ในการเทของเราก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเทเสร็จยังไงเดี๋ยวเราไปดูรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ คอนกรีตพิมพ์ลายนะครับผมตอนนี้กำลังเทปาด สามเหลี่ยมไว้อยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนการเทถัดไปนะครับผม นี่ครับ เหลืออีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จ นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับ สวยงามนะครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องนะครับผม ครับผมคอน เทกำลังเทปูนอยู่นะครับผม ทางช่างของเราก็กำลังเทปูนอยู่ นะครับ เทปูน และขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สุดยอดแล้วครับผม สวยงามเลยทีเดียว นะครับ อยู่ในขั้นตอนการเปิดหน้าคอนกรีตอยู่นะครับผมตอนนี้เพื่อให้คอนกรีตได้เซ็ตตัวเร็วนะครับผม เปิดหน้าคอนกรีตนะครับ นะครับ อยู่ในขั้นตอน โรยผงฝุ่นนะครับ ผงฝุ่นสีดำแล้วนะครับผม เป็นปูนผงสีดำนะครับโรยหน้านะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ปูนสีดำโรยหน้านะครับผม นะครับ โรยหน้านะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผม เป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับเป็นงาน เพื่อ ความสวยงามนะเป็นทางเข้า หมู่บ้านนะครับความสวยงามนี่ครับเราจะโรยด้วยปูนผง ฝุ่นสีดำนะครับผมโรยหน้าก่อนนะครับผม นะครับ นั่นนะครับผม
อะไรนะ เดือน แกก็บอกว่า วงเดือน
ว่าแล้วมันไม่อยากว่าน้ำมือ
ผงตัวนี้ต้องโรย หนาเท่าไหร่ฮะมีปริมาณไหม
ไม่เรียกมันแวะเข้าไป
ประมาณ
เหมือนที่ญาติ
อ๋อให้มันเป็นสี อ๋อ ต้องโรยประมาณ3 มิลได้เนาะ ประมาณ3 มิลนะครับผม
เรียกไปวันก่อนอยู่นี่แหละ ผมไป เบิกเลย เบิกไปทุกอย่างเลย แต่มาให้ยุมันตั้งร้านอยู่นั่น มันตั้งต่อเนื่องตั้งแต่เย็นวันก่อนแล้วเช้ามามันก็มาต่อนะผมก็เอาลูกน้องไปเอาปูน
อืม
อันนั้น พอไปเอาปูนกลับมาปุ๊บก็เดินไปร่มไปตามไปเลี้ยงร้านมาตั้งบนหลัง
เรามารับชมอีกครั้งนะครับทีมงานช่างกำลัง ทำการ ปาดเกลียงขัดมันอยู่นะครับผม ตัวนี้ จะเป็นปูนไอ สีฝุ่นผสมปูนอีกที่หนึ่งนะครับผมเนี่ยครับหน้าอีกที่หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ก็รีดเกลียงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้ทั้งหมด จะทันฝนไหมครับช่างเนี่ย จะมืดมาแล้วนะ พยากรณ์ฝนจะตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมยาวๆด้วยกันเลยนะครับผม
นะ โมโส
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการลงพิมพ์ลายอยู่นะครับผมพิมพ์ลายแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูนี่ครับ ประกบนะครับผม ปึ๊บยำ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 นะครับผม ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับทุกท่าน นี่นะครับทีมงานช่างกำลัง ลงอยู่นะครับผม นี่ครับ เป็นคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับผม นะครับทีมงานช่าง ฟ้าร้องฝนมาแล้ว <laughs> ทันไหมช่างเนี่ยฝนก็จะมา
ตกหัวตกกองดากใช่ไหมเนี่ยเสียบตะไคร้ให้เต็มมือตะไคร้บ่มานำเนาะ
<laughs> ฝนก็จะมานะครับมันจะมีแม่แบบนะครับผม คอนกรีตพิมพ์ลายนะครับ นี่นะครับจะ เป็นลักษณะนี้ นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จเดี๋ยวเรามารับชมตอนเสร็จสมบูรณ์กันอีกที่หนึ่ง นะครับผมตอนล้างเคลือบกันอีกที่หนึ่งนะครับ EP นี้ก็ถือว่า สำเร็จครับผมโอเคครับสวัสดีครับ